นี่นะครับเนี่ย อืมบังเอิญว่าอากาศหนาวแล้วผมก็เป็นไข้นี่ครับนี่เราจะมาทดสอบให้ดูโอ้โหเสาอากาศ เสาสัญญาณ เริ่มเลย ไปเร็วๆเดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนเปิดไม่ค่อยสะดวก เดี๋ยวครับเดี๋ยว โอเคเราแก้ปัญหาเรียบร้อยหนึ่งสอง ไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ย เราจะมาแกล้งกันไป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 โอ้วิ่งหนี อะไรเนี่ย อย่าหนีดิไอ้จริง ไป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 ทางนั้นไปทางนั้น ไป ตูม การทดสอบรถครั้งนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีครับแต่มันเอียงอยู่ ไป โอ้โหอีกแล้วครับเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ โอเค มันก็เป็นประมาณนี้ครับโอเค การทดสอบรถของเรานะครับ เออลืมบอกกล่าวสักลืมบอก สวัสดีครับท่านผู้ชมเลยโอ้อะไรครับเนี่ยผมลืมบอกสวัสดีเลยโอ้ ผมก็ต้องขออภัยด้วยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเฮ้ยผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเอาแบบมีคนบอกว่าเอาแบบมีคนบอกว่าเฮ้ยไอ้ไอ้นี่นี่มันไม่เกินไม่มันลงคลิปช้าจังเลยเออแต่ละวันเนี่ยมันลงคลิปช้าช้า ฮะมันเข้าใจไหม เออตอนที่ผมลงคลิปช้านะก็เพราะว่าไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าไอ ช่วงนั้นเป็นช่วงเปิดเทอมอยู่การบ้านโคตรเยอะเลยครับอันนี้ผมพูดจริงถ้าคุณไม่ใช่ตัวผมคุณจะไปรู้อะไรอ่ะ พลาดอีกแล้ว นี่ครับสำหรับรถนี้มันคือรถโรเวอร์ที่ผม เห็นเห็นไปจากในหนังสือผมเลยลองทำดูก็ง่ายๆดี รถโรเวอร์แบบเป็นภาพนะครับไม่มีวิธีทำอะไร นี่ ขอตั้งภารกิจให้หน่อย ภารกิจ มันสอง สองพันยี่สิบเอ็ดทุย สำรวจบ้านเรือนมากกว่ามั้งโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายโอ้ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย